อันนี้เป็นแผนผังนะคะที่ทาง ผู้พัฒนาระบบโปรแกรมก็คือคุณยุทธชัยได้ คิดขึ้นมานะคะก็คือจะเป็นแบบนี้ในส่วนรายละเอียดที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานยังไงใช้ยังไงเดี๋ยวจะได้อธิบายให้ทุกท่านได้รับฟังนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเป็นผังเครือข่ายนะคะซึ่งตรงนี้ ไม่เป็นการยุ่งยากนะคะถ้าท่านมีทะเบียนของเดิมอยู่แล้วที่ท่านได้ตั้งชื่อคอมมีการติดตั้งโปรแกรม ESET Endpoint หรือมี ชื่อเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วท่านก็สามารถเอารายละเอียดตรงนั้นมากรอกในแบบฟอร์มออนไลน์ตรงนี้ได้เลยเหมือนเป็นโปรแกรมหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมานะคะให้ใช้งานนะคะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือเราอยากได้ทะเบียนหรือฐานข้อมูลเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่ทั้งหมดของจังหวัดและก็อำเภอทั้งหมดนะคะทั่วประเทศ จริงๆตรงนี้มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเกี่ยวกับการขอรับการสนับสนุนงบประมาณในการที่จะ จัดซื้อลิขสิทธิ์โปรแกรม ESET Endpoint ในส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกด้วยนะคะแล้วก็ เป็นการสนับสนุนการประกวดกิจกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศดีเด่นอย่าง ที่กรมจะมีการแจ้งทางจังหวัดเกี่ยวกับเรื่องการประกวดกิจกรรมตรงนี้ก็คือจะมี4รางวัลนะคะเกี่ยวกับ4รางวัลเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมสารสนเทศดีเด่นตรงนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องระบบเครือข่ายเรื่องระบบเทคโนโลยีสารสนเทศเรื่องระบบ สารสนเทศชุมชนแล้วก็เรื่องข้อมูลพื้นฐาน จังหวัด คือโครงการนี้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 55 จนถึงปี 57 นะคะซึ่งก็จะมีจังหวัดได้รับรางวัลตัวนี้ ปีละ4จังหวัดนะคะ ในตรงนี้จะมีเกณฑ์การให้คะแนนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการตั้งชื่อคอมพิวเตอร์การลงโปรแกรม ESET Endpoint การกำหนด Work Group ซึ่งจะมีเกณฑ์การให้คะแนนตรงนี้ก็เลยเป็นการสนับสนุนกิจกรรมตรงนี้ไปในตัวด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องการมากก็คือ มีผู้รับผิดชอบด้านไอที ก็คือเหมือนเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ระดับจังหวัดอำเภอให้กับทางกรมมีการเชื่อมโยงประสานงานกันในการที่จะ ดำเนินงานหรือว่ามีปัญหามีอะไรในการดำเนินงานทำงานต่างๆในเรื่องไอทีสารสนเทศนะคะเราอยาก มีเครือข่ายตรงนี้ขึ้นมานะคะในช่วงแรกๆเราอาจจะยังไม่ได้ เต็ม 100% นะคะแต่เราขอ ให้ระบบนี้ใช้งานได้ในระดับหนึ่งแล้วก็มีปัญหาอะไรในเรื่อง การใช้งานหรืออะไร จะต้องให้ทางผู้ใช้งานก็คือจังหวัดอำเภอ แนะนำชี้แนะเป็นข้อเสนอแนะมาในลำดับต่อไปค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อยากมีช่องทางในการติดต่อประสานงานและ ร่วมกันแก้ไขปัญหาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศซึ่งตรงนี้ในโปรแกรมอาจจะมีการเชื่อมโยง เชื่อมลิงก์ไปให้ทางอีเมลทาง อย่างอื่นที่สามารถติดต่อกันได้นอกจากระบบ OA นะคะซึ่งในส่วนนี้ก็ จะมอบ เวที โยนไมค์เลยนะให้กับ